โอเควันนี้เนี่ยจะพามาบัฟด่าน Arid Ruins กันครับบอกได้เลยว่าด่านนี้คือเป็นด่านเก่านะครับแล้วก็ไม่มีใครค้นพบด้วยจนกระทั่งนะครับผมลุงได้มาค้นพบบั๊กนี้ครับผมทุกคนโดยบังเอิญในไลฟ์สดฮะจะเป็นยังไงนะครับผมปั๊บไปรับชมกันเลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปดูกันเลย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
แล้วก็อุปกรณ์ในการใช้นะครับผมมีไม่เยอะเลยครับผมใช้แค่ปืนสลิงอย่างเดียวฮะทุกคนนะครับใช้แค่นั้นเลยจริงๆนะครับผมก็สามารถทำบั๊กนี้ได้แล้วนะทุกคนนะโอเคนะครับผมเข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เกิดอยู่นี้นะครับผมก็เดินออกมาข้างนอกก่อนนะครับ ออกมาแบบนี้แล้ววิ่งตรงนี้ครับ แถวนี้แถวนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ เจอบันไดซ้ายก็เลี้ยวซ้ายครับนี่เลยขึ้นมาแบบนี้ฮะ แล้วก็เราก็ลองสังเกตมุมตรงนี้ครับผมมุมตรงนี้เนี่ยเราจะไปอยู่บนนั้นกันครับอ่าแล้วเราก็ใช้ปืนสลิงครับ ยิงตรงนี้หนึ่งที จากนั้นก็ตรงนี้อีก อ่าแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้แบบนี้ไม่ได้นะครับผมทุกคนเราต้องยิงเร็วกว่านี้ปั๊บ ปั๊บ นี่เลย แบบนี้เลยครับผมยิงสองทีแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะสโลว์ให้ดูนะครับผมจะขึ้นอย่างนี้เลย
ว้าว
แล้วก็เราก็อยู่ เอ เอฟ เค แบบนี้ครับผมยันจบเกมได้เลย นี่แน่เห็นเปล่าช้างสตรอเบอรี่ก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับผมทุกคนและมันไม่วาร์ปขึ้นมาด้วยอันนี้คือเจ๋งมากๆเลยครับทุกคนแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าบั๊กนี้เนี่ยไม่ได้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกๆคนนะครับผมก็อะไรยังไงเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมในเรื่องนี้นะฮะไม่ได้รอดร้อยนะบอกไว้ก่อนนะครับ อู้แต่ดูเหมือนว่าบอทมันเริ่มมีกระโดดด้วยนะแต่หารู้ไหมครับมันก็ติดอยู่ดีนะครับผมมันก็ติดอยู่ดี นะครับผมมันทำอะไรเราไม่ได้เลยจริงๆนะฮะแล้วก็แล้วก็ เอาเรื่องครับผมอยู่ยาวสามนาที จนจบเกมแบบนี้ นี่เลยขึ้น best time แบบนี้นะครับผมแสดงว่าบั๊กนี้ใช้ได้ผลนะทุกคนเออว้าว ก็ไปลองทำตามกันได้ครับผมสำหรับบั๊กนี้นะทุกๆคนนะครับผมเพียงแค่ใช้ปืนสลิงนะครับแล้วก็ไปอยู่ตรงมุมที่ลุงอยู่นะครับผมตามคลิปเลยนะฮะโอเคนะครับผมอ่ะไปขึ้นใหม่ปั๊บ ปั๊บ อ่าไม่ได้ละอันนี้ อ่าแบบนี้คือได้ครับแบบนี้คือได้ ก็ไปลองทำตามกันได้นะครับผมทุกๆคนนะครับบอกได้เลยว่ามันใช้ได้จริงฮะแบบในคลิปเลยฮะโอเคครับผมทุกๆคนนะครับผมถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงเกี่ยวกับบั๊กนี้นะครับผมก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกกันด้วยนะถ้าหากทุกๆคนชื่นชอบอะไรยังไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมทุกๆคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกัน